ทริปนี้เราจะขึ้นไปนอนเต็นท์กระโจมบนยอดดอย ที่สามารถเห็นวิวได้ถึง 360 องศา ไปเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าสะวันนา ชมวิว ชมแสงอาทิตย์ตกตอนเย็น และชมทะเลหมอกสวยๆในตอนเช้ากันค่ะ เราเดินทางกันมาจากนครสวรรค์กันตั้งแต่เช้า มาถึงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังแม่โถแคมปิ้ง ที่พักที่ตั้งอยู่บนยอดดอยวิว 360 องศา
เราจะไปตรงที่พักกัน วันนี้เราจะพักที่ไหนกันนะ
พักที่เขา
ที่เขามันชื่อว่า
นี่ครับ แม่โถแคมป์อะไร
แม่โถแคมป์ปิ้ง
แย่
ปิ้ง
แม่โถแคมปิ้ง นี่เราจะขึ้นไป
เหม็นมาก
ควัน
ใช่กว่า
แล้ว
ส่วนสำหรับใครที่กังวลเรื่องการเดินทาง เพราะว่าเห็นว่าอยู่ยอดดอยเนี่ย รถยนต์ที่มีจะขึ้นไปได้ไหม นี่เลยค่ะ
โอ้
จะมีแค่ช่วงทางขึ้นที่พักที่ถนนแคบแล้วก็ขรุขระหน่อยแต่รถเก๋งก็สามารถขับขึ้นไปได้ค่ะ
เหนื่อยใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
โอ้
ทำแคบ
ทางแคบ
มีแคมป์ มีแคมป์
โอ
ตัวอะไร
้ ไก่ โอ้โอ้โอ้แคบจัง สวนไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้
ที่หมายของเราก็คือเสาโทรศัพท์ต้นสูงๆข้างหน้านั่นแหละค่ะ พักที่เนี่ยเราสามารถเอารถขึ้นไปจอดบริเวณเสาโทรศัพท์ต้นตรงนั้นได้เลย
แล้วเราลงได้ใช่ไหมอะ
ได้
โอ้โอ้
เขาก็เพิ่งมากัน
อ๋อเหรอ วันนี้เขาปลูกอะไรอะ เปิดแขน นี่ไง
อ๋อครับผม
เดินขึ้นที่พักกันตรงข้างๆกับเสาโทรศัพท์ตรงนี้
สู้ๆ
สู้ๆไปเลยนิดเดียวเอง
โอ้บันได เหนื่อย อันนี้เหนื่อยกว่า
นั่งมาตั้งนานเดินหน่อยเถอะ
อันนู้นเขาโทรศัพท์อันนี้เสาโทรศัพท์
เห็นแล้วเห็นที่พักข้างบนแล้ว
สวยดีดูนะ
โอ้
อะไร นี่คือ บันไดแบบดิน
สวัสดีค่ะ
เริ่มกินไม่เลย แก๊สจะระเบิดเลย
นี่ของพวกเราเป็นหลังที่หนึ่ง
อันนี้นะครับพี่
ดีไหมเนี่ย
ระวังสายไฟนะ
เอาเข้าเลย
เข้าได้เลยนะครับ
เปิดเข้าได้เลยครับพี่
เข้าแบบนั้นเหรอ
นี่มีแบบ
อ๋อเหรอ ว้าวเท่
พี่เดี๋ยว4:30ผมมีรอบไปเที่ยวบนทุ่งหญ้าพี่ไปไหมครับ
ไปค่ะ4:30เลยใช่ไหมคะ
4:30
โอเคเจอตรงไหนอะ
4 นาทีข้างล่างเลยครับพี่
อ๋อเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวเราเก็บของแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู ที่ทุ่งหญ้าสะวันนา
อุ้ยใหญ่ดี
ใหญ่ดี ไหนขอดูข้างในหน่อยเพราะกูพาดูข้างในหน่อยค่ะ
โอ้จะเข้าไป
ตัว
อะไร
มีเสียงเด็กอะเด็กอยู่โรงเรียนเหรอ
มีคนอยู่
ใครเอาไปแล้วไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวเรามาเข้าไปก่อน
แล้วค่อยไปนอน
โอ้ที่นอน ใหญ่อยู่นะ
ใช่แล้วก็มี
อ๋อมี
อันนี้ระวังของไว้
มีไดร์เป่าผมด้วย
ที่นอนก็สบาย
ไหนที่นอนสบาย
นุ่มดีนะ ลองมาจับดู
โอเควันนี้ได้นอนสบายหน่อย ฝั่งตรงข้ามเต็นท์ตรงนู้นก็คือเป็นโรงเรียน
ที่นี่มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ติดกับเต็นท์เลย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สด้วยค่ะ
อยู่ใกล้กับเต็นท์
ดูบรรยากาศรอบๆตอนเย็นกันนะคะ เต็นท์โซนตรงนู้นก็คือสวย วิวดีอ่ะ
จำไว้นะ ที่หนึ่ง
เดินไปดูวิวฝั่งนู้นกัน
สวยดีนะ
สวยดีค่อยๆเดินนะ
วันอะไรอะ
ควันไฟข้างล่างนี่แหละ เขาทำกับข้าวมั้งคะ โอเค
ทางที่พักเขามีบริการรถพาขึ้นไปเที่ยวทุ่งหญ้าสะวันนาที่ดอยแม่โถด้วย
เรากำลังจะไปกันที่ทุ่งหญ้าสะวันนา
โดยจะมีบริการเป็นรอบๆ วันหนึ่งมีประมาณ 3 รอบค่ะ รอบเย็นพาไปชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็รอบเช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้น และถ้าโชคดีก็จะได้เห็นทะเลหมอกกันด้วยนะ ที่สำคัญไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของการพาเที่ยวดอยแม่โถนี้ด้วยนะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลย
ฉันว่ายืนอะดีกว่า มันเก้าอี้มันโยก ทางขึ้นทุ่งหญ้าสะวันนา โอ้
หินหินหิน
เขาบอกว่าระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ไม่รู้ว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ระวังเขาตาย
ถึงจะถึง โอ้ไหว
เยอะ
โอ้ย
อะไรเยอะเลย ลง
ว้าว
เว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าไหว พวกเราจะขึ้นมาอีกตอนตี 5:30 จะมาดูว่าบรรยากาศตอนเย็นกับตอนเช้ามันต่างกันขนาดไหน โอ้ถนน
ถนนถูกตามาก
สวยแต่แดดแรง โอ้สูง
โอ้
ว้าว
โอ้ ไม่มีต้นไม้บังเลย
อื้อหือ
จึ๊บ จึ๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แย่เออเออ
สวยแต่แสงมันแบบว่าจ้ามาก
โอ้ยเราจะขึ้นนั่นกัน
จริงชันมาก
เฮ้ยภูเขาดูรถคันนั้นสิ เขาน่าจะขับมาก
ขึ้นไปข้างบนตอนเช้าเขามีไม้
นั่นน่ะ
มันชันมากเลยอ่ะ
ใช่นั่นน่ะมันต้องจอดรถก่อนแล้วขึ้นไปใหม่
โอ้
ได้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเซ็ โอ้ย เอียง ด้านข้างนี่เป็นสวนกะหล่ำ
ข้างๆเราฝั่งนี้สวย
โอ้
แล้วเขาทำถนนดีแบบนี้ได้ไง
เขาก็เอาไว้นี่แหละขนส่งพวกกะหล่ำพวกนี้แหละ ว้ายเซมากเซเซเซ
อู้
ง่ายๆถึงแล้ว
ถ่ายรูป ในที่สุดก็ถึง
ว้าวสวยมาก
เอ้ย
วิวบนดอยแม่โถนี่สวยมาก แล้วทุกคนก็ดูสนุกกับการเดินเล่นแล้วก็ถ่ายภาพกับบรรยากาศที่นี่ วันนี้เป็นวันที่ลมพัดมาเย็นสุดๆเลยค่ะ เหนื่อยล้าจากการเดินทางกันมาทั้งวัน พอได้ขึ้นมาชมวิวสวยๆแบบเนี้ย รู้สึกสดชื่น หายเหนื่อยไปเลยค่ะ วันนี้เราก็ถ่ายรูปเล่นกันที่นี่เพลินจนแสงอาทิตย์หายไปเลยค่ะ และพอถึงเวลารถก็ขึ้นมารับกลับไปที่พักกัน
นั่งทำอะไรครับ
ดูดาว
ดูดาว
ให้ดู
ดาวตรงไหนลูก
ข้างบน
โอ้โห ดูดาวข้างบน
ดู
ดาวเยอะเลยใช่ไหมลูก
ไปดู
หันไปดู
ไปดูสิ
เนี่ยต้องปิดไฟเปล่าลูก
ปิดสิ ปิดสิ
ดูดาว เขาจะเห็นกับเราไหมเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน เห็นดาวไหมครับ โอ้โหเห็นชัดเลย ปิดเต็นท์ก่อน
ใหญ่มาก
นี่เต็นท์เรา ใหญ่มากครับ ปิดเต็นท์ก่อนครับ ฮะ
อยากนอนนะ
อะไรนะ
อยากนอนนะ
อยากนอนแล้ว ไม่ดูดาวหรอก
ดูแล้ว
ดูแล้ว โอเคไปนอน บ๊ายบายไป
พรุ่งนี้ตอนเช้าก็เราก็จะดูพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้ขึ้นที่ไหนลูก
ขึ้นที่เราไปดูชมวิว
ตอนนี้ตอนเวลา
ตอนเช้า
ตอนเช้าตีเท่าไหร่ ตี 5:30 อากาศเป็นยังไงบ้าง
เย็น
เย็นเนาะ ดาวสวยไหมคะ เรามองไม่เห็นด้วยเห็นดาวนิดหน่อย ดาวสวยมาก
เมื่อคืนออกไปเห็นเยอะกว่านี้
โอ้ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วมันก็เลยสว่างไง เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ไป
บนดอยแม่โถ
ทุ่งหญ้าสะวันนา
ใช่ จะไปดูอะไร
ดูดาว
ดู <laughs> ตอนเช้าเราดูอะไร
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
พี่เขาบอกว่าทะเลหมอกเนี่ยไม่ได้เห็นแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว วันนี้จังหวะดีมากเลย ทะเลหมอกชัดแล้วก็สวย ส่วนตรงนั้นที่เห็นไกลๆ ฟืบ ตรงนั้นคือยอดดอยอินทนนท์ ยอดดอยโผล่มาพอดีเลยอะ แล้วหมอกสวยมาก
เย็นสบายเลยครับ
ใช่
ทะเลหมอกเหมือนภาพวาดเลยอ่ะ สวยมาก
ให้ดูรูปภาพ ดูสิที่หมามาชี้
โอ้สวย
แล้วก็
วันนี้มีตากล้อง
อีกรูป
ส่วนตัวด้วย
อีกรูปอยู่ไหน
อะไรนะ
อีกรูปหาย
อีกรูปต้องเลื่อนดู วันนี้เรามีตากล้องส่วนตัว
ไหนไม่เห็นได้
เป็นจุดชมวิวที่แบบ ว้าว สวยมากจริงๆ สวยมาก เห็นวิวแบบแล้ววัน
สวยแต่ว่าทางขรุขระ
<laughs> ใช่ ต้องขึ้นรถมาแล้วก็ลุยมา พี่เขาบอกว่าบนดอยเนี้ยไม่ได้เห็นหมอกแบบเนี้ยมาเป็นอาทิตย์แล้ว ครั้งนี้เราก็โชคดีมากจริงๆ โชคดีมากที่ได้เห็น แล้วก็ได้เห็นแบบ
วิว360องศา
ใช่ บนดอยนี่คือสุดยอดมากวิวอ่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราจะลงไป ตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปกินทานอาหารเช้าเนาะ แล้วก็ออกจากที่นี่กัน
ข้างหลังก็มีหมอกเต็ม
เราก็จะ ข้างหลังก็ยังมีหมอกเต็มอยู่เลยนะ ตอนนี้7
ดู
โมงกว่า
ใช่
ใช่ เดี๋ยวพวกเราก็จะปิดทริปแม่โถกันที่บนยอดดอยแม่โถตรงนี้เนาะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเรากันด้วยนะคะ